สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนพูดเรื่องจงเป็นตัวของตัวเอง จงอย่าเป็นคนอื่นเลย เพราะว่าทุกคนจะรักคุณ เพราะคุณเป็นตัวของคุณเอง อย่าเป็นคนอื่น เพราะว่าคนอื่นเขาเป็นกันไปหมดแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็มักจะเกิดขึ้นก็คือว่าเราอะค่ะจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง เวลาที่เราอะอยากได้บางสิ่งบางอย่าง เช่น สมมุติว่าเราอะอยากได้เงิน อยากทำธุรกิจ หรือเอาแบบเปรียบเทียบง่ายๆเลยไปหลงรักใครสักคนหนึ่ง เราก็อยากที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขาชอบ เวลาที่เราอยากจะพูดเราก็ไม่ได้พูด เวลาที่เราอยากจะทำอะไรเราก็ไม่ได้ทำอะไร เคยมีนะคะ คนบางคนเนี่ยเยอะมากเลยที่ไม่กล้าสั่งของที่ตัวเองชอบในเวลาที่ไปเดทกันใหม่ๆ เพราะว่ากลัวว่าเขาอ่ะจะไม่ชอบ แต่อย่าลืมนะคะว่าถ้าเขาจะชอบเรา เขาชอบเราเพราะเรา แต่ถ้าเขาถ้าเราอ่ะพยายามเป็นคนอื่น เราจะเป็นคนอื่นได้ตลอดทั้งชีวิตหรือเปล่านะคะ มีเรื่องนึงก็คือว่าการเป็นตัวของตัวเองนั้นเนี่ยจะต้องใช้ความกล้าหาญมากค่ะ คือเราอ่ะจะต้องถามตัวเองทุกวันอยู่เสมอว่าเราเป็นใคร เรารู้สึกอย่างไร และเราอ่ะต้องการใช้ชีวิตอย่างไร การรู้อย่างแน่ชัดว่าเราเป็นใคร เรารู้สึกอย่างไร เราต้องการใช้ชีวิตอย่างไร จะทำให้เราอะค่ะมีพลังจากภายใน ถ้าหากเมื่อไหร่ที่เราอะรู้สึกไม่มีพลังจากภายใน เราจะใช้ชีวิตแบบไม่มีชีวิตนะคะ เช่นกินเหล้าเป็นวันกินเหล้าไปวันๆ เอ่อ ทำงานแบบที่เราอะไม่ได้เต็มที่ไปวันๆ หรือวิ่งหนีความจริงไปวันๆ พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับฉีดยาชาให้ตัวเองอะค่ะ ไม่เจ็บ ไม่ตาย แต่ไม่มีชีวิต ถามตัวเองเถอะค่ะว่าเราอะต้องการสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ แล้วตื่นขึ้นอีกสิบปีข้างหน้า อายุสามสิบ อายุสี่สิบ อายุห้าสิบ อีกสิบปีข้างหน้าเพื่อจะพบว่า โอ้ my god นี่ไม่ใช่ชีวิตที่คุณอะต้องการที่จะเป็นมีและใช้ชีวิตอยู่อย่างแท้จริง คนจำนวนมากนะคะ เวลาที่ใช้ชีวิตแบบหลับทั้งที่ลืมตาค่ะ เพราะว่าเขารู้สึกผิด เช่น รู้สึกผิดกับ เอ่อ ใครบางคน รู้สึกผิดกับพ่อแม่ ก็เลยต้องใช้ชีวิตทำงานแบบที่พ่อแม่อยากให้ทำ รู้สึกผิดกับแฟนที่ตัวเองไม่ได้รัก เอ่อ ไม่ได้รู้สึกว่ามันใช่ แล้วก็อยากโหยหาออกไปบินข้างนอก ก็เลยต้อง อืม ก็เลย เอ๊ะ ก็เลยต้องใช้ชีวิตไปแบบหลับทั้งที่ลืมตา หรือรู้สึกผิดที่ต้องทำงานแบบที่ตัวเองไม่ชอบ ก็เลยทำงานเหมือนคนที่หลับทั้งที่ลืมตา แล้วก็ไม่ได้เต็มที่กับมันอย่างแท้จริง แต่การที่เราทำแบบนั้นนะคะ มันจะทำให้เราอ่ะขาดพลังในชีวิตของเรา ซึ่งคนอื่นอ่ะเขาไม่ได้เป็นอะไรด้วยอะค่ะ ตัวเรานี่แหละค่ะ ที่จะเป็นก่อนแล้วก็ตายก่อน เหมือนกับต้นไม้ที่ขาดน้ำแล้วก็แห้งตายไปทุกวัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ครูอ้อยอยากมาพูดมันมีสองประเด็นทับซ้อนกันก็คือว่า หนึ่ง อย่าใช้ชีวิตแบบหลับทั้งที่ลืมตา อย่าฉีดยาชาให้ตัวเองเพื่อจะได้ไม่รู้สึกเจ็บ ไม่ตายแต่จริงๆแล้วไม่มีชีวิต กับสอง อย่ายอมให้ ตัวเองอะค่ะไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เราอะจะต้องรู้สึกผิดตลอดเวลา แล้วพอรู้สึกผิดแล้วอะก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบที่มันควรจะเป็น ดังนั้นนะคะ ให้ถามตัวเองเลยว่าจริงๆแล้วอะคุณต้องการมีชีวิตอย่างไร มันควรจะเป็นอย่างไร อย่ายอมให้ความรู้สึกผิด หรืออย่ายอมให้ตัวเองอะหลับทั้งที่ลืมตา ตื่นขึ้นมาเถอะค่ะ ชีวิตอะเป็นของคุณ คุณมีโอกาสใช้มันได้ทีละครั้ง ทีละครั้ง ทีละครั้ง แต่ถ้าชีวิตนี้น้อยนัก แต่มันสำคัญนัก และถ้าคุณไม่ได้ใช้มันอย่างเต็มที่ วันหนึ่งคุณจะเสียใจมากๆเลยนะคะ เพราะเราไม่อยากเกิดเป็นหมาค่ะ บ๊ายบาย